ผมเคยขายของที่ระลึกในวัดแห่งหนึ่งอยู่ในภาคกลาง ช่วงแรกๆขายดีมาก โดยจะไปขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดพิเศษ เท่ากับว่าจะไปขายเดือนละ10วัน บางเดือนมีรายได้ หลังหักต้นทุน 10,000 บาทเลยทีเดียว กำไรเท่านี้แต่ไปแค่ไม่กี่วันถือว่าคุ้มค่า ต่อมาผมมีความจำเป็นต้องอยู่บ้าน เพื่อดูแลพ่อซึ่งแก่ชรามากแล้ว และมีโรคประจำตัวด้วย จึงคิดหาวิธีว่าจะทำอย่างไรจะมีรายได้ ปี 2552 มีพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ค้าอยู่ร้านข้างๆกัน ขอใช้ชื่อสมมุติว่าพี่ส้ม เธอรับอาสาจะขายของให้ โดยไม่รับค่าตอบแทนด้วย ผมไม่คิดจะเอาเปรียบใคร จึงให้เงินจ้างเขาเป็นรายวัน และเมื่อขายได้ก็แบ่งกำไรให้อีก 40% ใจป้ำไหมล่ะ เดือนเดือนหนึ่งได้กำไรหลังหักต้นทุน หักค่าจ้างรายวันและหักส่วนแบ่งกำไรแล้ว เหลือเพียง 2,000 บาท แต่ผมก็ทำใจ แรกๆก็ยังปรับตัวไม่ได้ เพราะเคยมีรายรับมากกว่านี้ แต่พอนานไปก็ต้องทำใจยอมรับความจริง ผมขายรถตุกๆที่เป็นงานฝีมือเป็นของที่ระลึก ช่วงแรกๆขายดิบขายดี โดยเฉพาะขายชาวต่างชาติได้กำไรงาม โดยมีพี่ส้มคนข้างร้าน เป็นกำลังสำคัญ และเขาก็มีรายได้เพิ่มจากค่าแรงรายวันและส่วนแบ่งกำไร พี่ส้มอยู่ร้านข้างๆแถบขวา ส่วนพี่ดำอยู่ติดกับร้านผมแถบซ้าย โดยแต่ละร้านห่างกันเพียง 30 เซนติเมตร วันหนึ่งผมไปขายของ ไปเดือนละวัน และไปเพื่อเคลียร์เงินด้วย ในวันนั้นพี่ส้มบอกว่าแฟนเขาขอยืมรถตุกๆไปดูเล่นๆ ตอนแรกรู้สึกเอะใจ แต่ก็ไม่อยากจะคิดมาก ต่อมาอีกไม่นานมีเพื่อนสนิทของผม เล่าให้ฟังว่าพี่ส้มนำสินค้ารถของผมไปให้พี่ดำซึ่งขายของอยู่ข้างร้านแถบซ้าย พี่ดำเป็นคนทำมาขายแข่ง เพราะเขาก็เป็นนักประดิษฐ์ แม้จะรู้สึกไม่ชอบที่มีคู่แข่ง แต่ผมก็พอจะมีน้ำใจนักกีฬาอยู่บ้าง จึงคิดว่าถ้าพี่ดำทำมาขายที่ร้านเขาก็ต้องปล่อย ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจ เพราะเราจะไปก้าวก่ายภายในร้านของเขาก็ไม่ได้ อีกอย่างการค้าต้องมีเรื่องคู่แข่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ครึ่งเดือนต่อมาผู้ค้าส่ง ที่เคยส่งสินค้าให้ผม เขาเดินทางมาเที่ยววัดแห่งนี้ ได้เดินมาดูบริเวณที่ผมตั้งร้านขายของด้วย เมื่อเขาไม่เจอกับผมจึงเดินผ่านๆแล้วมองดูสินค้าและจึงโทรมาหาว่า อ้าวพี่ รถขายไม่ได้เลยเหรอ ทำไมเหลือเยอะมากเลย ผมตอบว่าก่อนหน้านี้ก็พอขายได้ เหลือแค่10 กว่าคันเอง แต่ระยะหลังรู้สึกว่ายอดจะนิ่ง ผมพูดพร้อมเริ่มนึกสงสัยขึ้นมา จึงให้ผู้ค้าส่งเดินเข้าไปสังเกตการใกล้ๆ พบว่าสินค้ามีลักษณะคล้ายกันแต่ไม่เหมือน เนื่องจากฝีมือพี่ดำยังไม่ชำนาญ และก็นำสินค้าอื่นมาเลียนแบบแข่งขัน โดยวางอยู่ที่ร้านของผมนั่นเอง มิน่าล่ะ ระยะหลังมานี้ยอดขายดูนิ่งๆชอบกล เลยมานั่งคิดดูว่า เงินเราก็จ่ายจ้างรายวัน นี่เราจ้างคนมาขายของแข่งกับเราเหรอเนี่ย แถมยังขายตัดราคาเราอีก ช่างแสบจริง และที่สำคัญเอามาวางขายร้านเราอีก ผมจึงตัดสินใจขั้นเด็ดขาด โดยคุยกับเขาว่าในเมื่อทางเราก็จ่ายค่าจ้างรายวันให้ทุกวัน แต่ไปเอาของคนอื่นมาขายแข่งบนร้านเรา แถมคนอื่นที่ว่าก็ร้านติดกัน เห็นทีจะต้องเลิกจ้าง จึงปิดประโยคสุดท้ายว่า ในเมื่อไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็จะไม่จ้างแล้ว ต่อไปไม่ต้องเปิดร้านให้แล้วนะ ตั้งแต่นั้นมาเวลาผมไปเปิดร้านวันใด ก็จะมีเสียงหมาเห่าหมาหอน พูดจาส่อเสียดมาจากคนข้างร้าน ทั้งซ้ายและขวา เป็นที่รำคาญใจและเครียดมาก แต่ก็ต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ พอถ้ามีเรื่องกับคนพาลคงโดนแกล้งต่างๆนานา สู้เฉยทำเป็นทองไม่รู้ร้อนดีกว่า ขนาดพวกมันเป็นฝ่ายผิด ยังจะมาพูดจาหาเรื่องกันอีก ไม่กี่เดือนต่อมาฟ้าก็เป็นใจ เพราะมีการจัดระเบียบใหม่สำหรับผู้ค้า โดยมีการย้ายสถานที่ขายของ คราวนี้อยู่ห่างจากพี่ดำ 3-4 ห้อง ส่วนพี่ส้มตัวแสบ โดนพวกหัวหน้าแกนนำที่ดูเหตุการณ์อยู่นาน พี่ส้มโดนพวกเขาประณามแบบส่อเสียดเช่นกัน จึงหายหน้าหายตาไปก่อนที่จัดสถานที่ขายใหม่เพียง1 เดือน จึงถูกตัดชื่อออกถาวร เรียกว่าโดนเด้ง เมื่อประมาณเดือนพฤษภาปี 2555 ที่ผ่านมา เพื่อนสนิทของพี่ส้มโทรมาหาผมแล้วบอกว่า เธอกับพี่ส้มกำลังลำบาก ไม่มีที่ขายเป็นที่เป็นทางเหมือนเช่นเคย และบางวันก็อยู่ว่างๆ จึงอยากจะขอมาเที่ยวบ้านผมและจะมาค้างด้วย ดูท่าจะหลายคืนคล้ายคนไม่มีที่ไป อย่านึกว่าผมใจดำเลยนะ และก็อย่าว่าแต่ค้างเลย คงไม่มีโอกาสได้มาเห็นหลังคาบ้านของผมหรอก บอกตามตรงว่าขอใจแข็งบ้างละ คนแบบนี้คบไปก็มีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามา ไม่เอาแล้ว เข็ด ข่าวว่าปัจจุบันนี้ชีวิตพี่ส้ม ก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่มีที่ขายเป็นหลักแหล่ง เรียกว่ากำลังลำบาก เดือนกันยาปี 2555 ที่เพิ่งผ่านมานี้เอง ได้ยินข่าวว่าพี่ดำป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็ง มีเพื่อนของผมเล่าว่า ท่าทางของเขาที่เคยดูแข็งกล้าปากเก่ง และเย่อหยิ่ง แต่บัดนี้เขาดูตรงกันข้าม สีหน้าเศร้าหมอง ร่างกายอิดโรย โดยเขาหายหน้าไปตั้งแต่เมื่อครั้งที่จัดสถานที่ขายของใหม่เสร็จใหม่ๆ เขาหายไปหลังพี่ส้มไม่นาน ตอนนี้ผม ไม่รู้สึกติดใจเอาความหรือแค้นใจกับพวกเขาอีกแล้ว แต่คนที่ทำสิ่งไม่ดีอะไรไว้กับผู้อื่น สักวันเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยตัวของเขาเอง สมัยนี้กรรมติดจรวด คนฉลาดสร้างแต่มิตร มีมิตรรอบบ้าน ชีวิตย่อมอยู่เย็นเป็นสุข คนเขลาเท่านั้นที่ชอบสร้างศัตรู ความเขลาทำให้คนผู้นั้นพูดจากักขระ สามหาวแบะท่านักเลงในทุกถิ่นสถาน ไม่นานก็จะมีศัตรูสมใจนึก มีแล้วความเดือดร้อนจะไปไหนเสีย โชเฟอร์ขับแท็กซี่สองคน เช่ารถขับที่อู่เดียวกัน คนหนึ่งคือนายเถียน อีกคนชื่อนายเก้ง ทั้งสองมีนิสัยต่างกันราวฟ้ากับเหว ทั้งนี้เพราะนายเถียนเป็นผู้ดีตกยาก ตระกูลของเขาเป็นขุนนางมาหลายรุ่น กระทั่งถึงรุ่นพ่อกลายเป็นคนค้าขายหวังรวยแบบคนจีน แต่วงการค้าไม่ยอมรับคนไทยเป็นพวกด้วย คราวหนึ่งเกิดการคดโกงกันขนาดใหญ่สมัยฟองสบู่แตก พ่อของนายเทียนเคลียร์เช็คให้ลูกค้าทุกใบ ทว่าเช็คที่ได้มาทุกใบเด้งหมด ทำเอาพ่อนายเถียนสิ้นเนื้อประดาตัวต้องไปเช่าบ้านอยู่ นายเถียนต้องเลิกเรียนหนังสือมาขับแท็กซี่ดูแลพ่อแม่ นายเก้งมาจากต่างจังหวัดกร้านชีวิต เป็นคนชอบอวดเก่งแบะท่านักเลงกับทุกคนที่เขาพูดคุยด้วย แม้แต่กับผู้โดยสารก็ไม่เว้น รำคาญนักก็ไล่ลงไปกลางทาง จะเล่าถึงเรื่องของนายเทียนก่อน การอบรมให้เป็นผู้ดีตั้งแต่ยังเล็กๆช่วยเขาพูดจาสุภาพอ่อนโยนกับคนทุกชั้น ถึงแม้รายได้แทบไม่พอกับรายจ่าย เนื่องจากมีค่าเช่าบ้าน ค่าอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่เพื่อทดแทนพระคุณท่าน และค่าน้ำค่าไฟอีกจิปาถะ แต่ก็ไม่ทำให้เขาใจร้อนวู่วามหงุดหงิดง่าย ยังคงพูดจาอ่อนโยนกับผู้โดยสารอยู่เสมอ เก็บของมีค่าได้ในรถ ก็พยายามติดตามจนพบเจอผู้โดยสารคนนั้นจนได้ เพื่อเอาของมีค่าไปคืนให้ถึงมือทีเดียว คราวหนึ่งเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เพราะผู้โดยสารรีบร้อน ก้าวลงจากรถและจ้ำอ้าวเข้าสนามบินไปเลย นายเถียนอดทนเฝ้ารออยู่ที่สนามบิน ยกเลิกการรับส่งผู้โดยสารเพื่อตามหาชายคนนั้น ถึงขั้นขอแรงทางสนามบิน ให้ช่วยประกาศ ซึ่งก็เจอภายในวันนั้น ปรากฏว่าของในกระเป๋าเดินทางมีสิ่งล้ำค่าที่สุด นั่นคือสร้อยเพชร มูลค่านับสิบสิบล้าน ซึ่งชายคนดังกล่าวจะนำออกประมูลที่ต่างประเทศ ชายผู้ร่ำรวยดีใจมาก เซ็นเช็คเงินสดให้นายเทียนเป็นเงินถึง 200,000 บาท นายเทียนยิ้มรับ แต่ขอปฏิเสธไม่เอา ถือว่าไม่ใช่ความดีความชอบ เขาเพียงแต่นำของที่ลืมมาคืนให้เจ้าของตัวจริงเท่านั้น เศรษฐีรักน้ำใจเลยขอที่อยู่นายเทียน เพื่อติดต่อช่วยเหลือในภายหลัง แม้นว่าจะเดือดร้อนอะไรจงบอกเขาเขาจะช่วยทันที ถึงกระนั้นนายเทียนก็ไม่เคยติดต่อขอความช่วยเหลือ อีกคืนหนึ่งนายเทียน ซึ่งขับรถสองกะทั้งกลางวันกลางคืน กำลังขับรถไปถึงถนนสายเปลี่ยวย่านรังสิต ที่พศนั้นยังไม่เจริญเท่าทุกวันนี้ เห็นคนโดนรถปิกอัพชนกระเด็นไปแน่นิ่งอยู่ที่ข้างทางกับตา และเห็นด้วยว่าปิกอัพรีบเร่งความเร็วและหนีหายไปเลย นายเทียนไม่คิดจะขับผ่านไปเฉยๆ เพราะมโนธรรมยังมีอยู่ จึงรีบจอดรถชิดไหล่ถนน ลงไปช่วยฉุดร่างชายคนนั้นขึ้นจากคูน้ำข้างทาง แต่ปรากฏว่าเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ้นใจไปเสียแล้ว ความมีน้ำใจในครั้งนี้สร้างความลำบากให้นายเทียนมาก เพราะถูกนำตัวไปสอบปากคำครั้งแล้วครั้งเล่า กว่าตำรวจจะจับตัวคนขับตีนผีได้ นายเทียนเสียเวลาหากินแทบเอาตัวไม่รอด ไม่เคยมีหนี้สินก็ต้องมี ด้วยกู้ยืมเขามาใช้ตอนวุ่นๆอยู่กับเรื่องผู้ตาย ครั้นหมดภาระเรื่องวุ่นๆคราวนั้นปรากฏว่า ชีวิตในอาชีพแท็กซี่ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ผู้โดยสารใช้บริการรถของเขาเป็นว่าเล่น คนนี้เพิ่งลงไป คนนั้นก็เรียกต่อ คนนั้นลงไปก็มีคนรอเรียกใช้บริการอยู่ข้างหน้า เงินทองไหลมาเทมาเหมือนเสกได้เอง มีรายได้มากกว่าเดิมหลายเท่าตัว สร้างความพิศวงให้เพื่อนแท็กซี่อู่เดียวกันเป็นล้นพ้น ความลับของเรื่องนี้เขาบอกเมียเพียงคนเดียว ทว่าเมียอดภาคภูมิใจในผัวเสียไม่ได้ จึงบอกเพื่อนบ้านที่สนิทกัน เพื่อนบ้านก็ปากลำโพงช่วยกระจายข่าวจนรู้กันทั่วซอย บ้านผู้เล่าพลอยได้อานิสงส์รู้ไปกับเขาด้วย ความลับคือนายเถียนได้ฝันไปว่า มีผีตนหนึ่งเดินขึ้นมาจากคูน้ำข้างถนน บอกว่าตนคือผู้ตายที่นายเทียน เคยจอดรถลงไปช่วยดึงร่างขึ้นจากคูน้ำ เขาตายทั้งที่ยังไม่หมดอายุไข วิญญาณจึงล่องลอยตามดูผู้มีคุณ ตามดูก็รู้ว่า ผู้มีคุณเดือดร้อนแสนสาหัส เป็นหนี้บานตะไทย เลยตั้งใจไว้ว่าจะช่วยเรียกผู้โดยสารให้ขึ้นรถผู้มีคุณ จากนั้นก็ทำดังที่ตั้งใจไว้ นายเถียนจึงมีผู้โดยสารไม่ขาดสาย ฐานะก็เปลี่ยนไปเพราะเหตุที่ผีเป็นตัวช่วย จากเรื่องของนายเถียนมาถึงเรื่องของนายเก้งกันบ้าง นายเก้งที่ว่าเป็นคนดุร้าย นายคนนี้อยู่อู่เดียวกับนายเถียน บ้านเช่าก็อยู่ซอยเดียวกันและใกล้กัน เนื่องจากทำเลบ้านอยู่ไม่ไกลจากอู่รถที่ไปเช่า แถมไปมาสะดวก ข้อเสียหนึ่งเดียวที่นายเก้งมีก็คือ เป็นคนหูหาเรื่อง ใครพูดอะไรยังฟังไม่ทันจบ เดาล่วงหน้าไปก่อนว่าหมอนี่แขวะกูแน่ ว่าแล้วแขวะตอบทันที ทั้งๆที่อีกฝ่ายไม่ได้คิดเลยเถิดถึงปานนั้น แขวะเสร็จท้าตีท้าต่อยเขา เจอคนปอดลอยก็ดีไป เจอคนจริงเข้าก็ชกปากกันฟันโยกเป็นแถบๆ นายเก้งฟันหลอไปหลายซี่ก็เพราะเหตุนี้ อยู่มาคืนหนึ่งนายเก้งขับรถ ไปส่งผู้โดยสารไกลถึงต่างจังหวัด ขากลับจึงเร่งความเร็วสุดๆจนถึงกลางทางที่เป็นที่เปลี่ยว มีชาวนาเดินข้ามถนน เขาเบรกไม่ทันชนตูมเข้าให้ แต่ชาวนาไม่ตายยังโบกมือขอความช่วยเหลืออยู่ กระนั้นนายเก้งก็อำมหิต พอที่จะถอยรถไปทับเพื่อฆ่าปิดปาก ผลงานครั้งนั้นนายเก้งรอดตัวไม่โดนจับ แต่ผีชาวนาคาดแค้น ติดรถนายเก้งไปสร้างความหายนะให้เขา ถึงไหนถึงกัน ทำให้หาผู้โดยสารขึ้นรถยากมาก ต่อมาถึงวันดวงตก ผีได้ผลักมือในเก้งทำให้รถเสียหลัก ชนเสาไฟข้างถนน ในเก้งบาดเจ็บสาหัส รักษาบาดแผลภายนอกหายเป็นปกติก็จริง แต่เป็นอัมพฤกษ์นอนแซวให้เมียดูแล ตอนนอนแซวอยู่นี่เองได้ระบายความในใจให้เมียฟังเรื่องผีอาฆาต เมียก็เอาไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนรับปากดิบดีว่าจะปิดเป็นความลับ แต่ก็ยังเคย ความลับกระจายจากเพื่อนสนิทจนรู้กันทั่วซอย คนในซอยเลยร่ำลือกันให้แซ่ดว่า คนดีผีช่วย คนร้ายผีก็มีบทลงโทษ แบบผีผี เป็นข่าวฮือฮาหน้าหนึ่งทางหนังสือพิมพ์อยู่หลายวัน รวมทั้งโทรทัศน์ วิทยุ ประโคมข่าวนี้กันเอิกกระเริก ต่างรู้สึกเศร้าสะเทือนใจกับผู้คนทั้งประเทศ แก๊งลักควายที่พวกมันอุกอาจ ลักควายวัดตโนดเตี้ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปถึง2ตัวในคราวเดียวกัน นอกจากเป็นควายวัดแล้วยังเป็นควาย ที่พระเจ้าล้านเธอพระองค์เจ้า พัชรกิติยาภา ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ภาชี พระนครศรีอยุธยา เมื่อปีพ.ศ. 2551 แล้วประทานให้ทางวัดตโนดเตี้ยเลี้ยงดู ควาย2ตัว ตัวผู้ชื่อคล้าว ตัวเมียชื่อทองกวาว เข้าใจตั้งชื่อเอามาจากพระเอกนางเอกภาพยนตร์ไทย เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ทำให้นึกถึงภาพยนตร์เรื่องนี้เมื่อครั้งอดีต ผมต้องยืนเขย่งดูเอาที่โรงหนังปากน้ำสมุทรปราการ วันนั้นตรงกับวันที่ 14 กุมภา บริเวณกลางทุ่งห่างจากวัดประมาณ 500 เมตร แก๊งคนร้าย3คน ฉวยโอกาสตอนปลอดคนจูงควายเจ้าคล้าวกับนางทองกวาว พาขึ้นรถกระบะที่มีกรงกั้นอยู่ ชาวบ้านเห็นไม่ได้เอะใจ ไม่นึกว่าเป็นขโมยลักควาย แต่แล้วก็มีคนวิ่งกระเหือดกระหอบ มาบอกท่านพระครูเกษมพัฒนาพร เจ้าอาวาสวัดตโนดเตี้ยให้ทราบ ท่านจึงรีบไปแจ้งตำรวจที่สภ.ไทย จากนั้นตำรวจก็รีบมาตรวจที่เกิดเหตุ กระจายกำลังกันแกะรอยควานหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจ จากกล้องวงจรปิดทำให้รู้ว่าเป็นรถกระบะสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ขับบรรทุกควาย2ตัวนี้ออกไป ตำรวจออกไปตามโรงฆ่าสัตว์ในพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ตั้งรางวัลนำจับเป็นเงิน 50,000 บาท จากความพยายามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็สามารถตามจับคนร้ายได้ทั้งหมดเพียงเวลาไม่กี่วัน จากการสอบสวน ทำให้รู้ว่าควายวัดสองตัว คล้าวกับทองกวาว ถูกนำไปขายให้กับพ่อค้าควายใจ จังหวัดอุทัยธานี ได้ราคา 65,000 บาท แบ่งเงินกันแล้วจึงหลบหนีตัวใครตัวมัน พ่อค้าที่รับซื้อควายบอกว่า นำไปขายต่อที่โรงฆ่าสัตว์ ในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่ก็รีบติดตามไปแต่ไม่ทัน คราวควายตัวผู้ที่น่าสงสารถูกเชือดคอ นอนหายใจรวยริน เพียงชั่วครู่ก็สิ้นลม ขาทั้งสี่ข้างถูกตัดขาด เตรียมถลกหนังชำแหละ ไปช้าเพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น ส่วนอีกตัวทองกวาว ถูกขายส่งต่อไปยังอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เตรียมส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ทองกวาวโชคดีได้ถูกรับคืนกลับวัดตโนดเตี้ยตามเดิม ท่ามกลางความยินดีแก่ชาวบ้าน ต่างมีความผูกพันกับควายสองตัวนี้ วันนั้นภาพประทับใจปรากฏแก่สายตาแก่ชาวบ้านจำนวนมาก ต่างเห็นลูกน้อยของมันร้องแงแงหาแม่แทบตลอดเวลา เช่นกันกับแม่เฝ้าร้องหาลูกตลอดเช่นกัน ควายน้อยเมื่อเห็นแม่ ก็รีบวิ่งเข้ามาพร้อมกับลูกควายอีกตัวที่โตวัยรุ่น เดินเข้าหาเช่นกัน ควายน้อยตรงเข้าดูดนมแม่อย่างหิวกระหาย ท่ามกลางความยินดีของชาวบ้าน ที่ต่างรับขวัญกันอย่างเนืองแน่น บางคนถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แม่ลูกถูกพัดพรากจากกัน จากโจรใจบาป แล้วกลับคืนมาร่วมชีวิตตามธรรมชาติแม่ลูกกันอีก แต่แล้วก็ยิ่งสลดใจยิ่งขึ้น เมื่อร่างปราศจากวิญญาณของควายตัวผู้ คล้าวหรือไอ้คล้าว ถูกนำกลับคืนวัด ท่ามกลางความเครียดแค้นของคนร้ายที่ขโมยมันไปแล้วโดนเชือด ร่างของคล้าวควายวัดผู้น่าสงสาร ไม่พ้นถูกฆ่าตาย ซึ่งก่อนหน้านั้นรอดมาแล้วครั้งหนึ่งจากโรงฆ่าสัตว์ ก่อนฝัง ทางวัดได้จัดทำพิธีสงฆ์มันติกาบังสกุลให้เป็นที่เรียบร้อย คนร้าย3คนเห็นในทีวีดูแล้ว หน้าตาพวกมันบ่งบอกถึงความเป็นขโมยลักควายอาชีพจริง เสวยกรรมชดใช้กรรมในนรกหรือคุกไปตามกฎหมาย นรกคือคุกบนดิน ตกนรกก่อนตายก็คุกนี่แหละ ตอนนั้นไปทางไหนก็ได้ยินแต่คนพูดเรื่องนี้ว่า น่าสงสารควายประธานสองตัวนี้เหลือเกิน โดยเฉพาะเห็นภาพลูกควายที่ร้องหาแม่ วิ่งเข้าหาแม่แล้วดูดนมแม่ มันเป็นภาพประทับใจซึ้งใจสุดพรรณนา แม้มันพูดไม่ได้เหมือนคน แต่มันก็สื่อภาษากันได้ มันมีความรักผูกพันแก่กันระหว่างแม่กับลูกเหมือนคน ซึ่งก็อาจจะดีกว่าคนบางคนที่ทอดทิ้งลูก ฆ่าลูกเอาไปทิ้งห้องน้ำตามกองขยะ ในฐานะมารหัวขน แถวบ้านผมที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณ เขาไม่ได้ใช้ควายวัวไถนากันนานแล้ว สมัยก่อนเห็นควายเล็มหญ้าตามท้องทุ่งขอบหนอง และแอ่งน้ำโคลนหรือที่เรียกกันว่าปลักควาย เห็นวัวเล็มหญ้าตามท้องทุ่งหลายฝูง ตอนเย็นเจ้าของต้อนเข้าบ้าน จะมีเสียงลูกกระดึงวัวกระวัวที่แขวนคอดังเหมือนดนตรีธรรมชาติ มันเป็นอดีตไปนาน ลูกหลานรุ่นหลังแถวบ้านผมเห็นควายวัวก็แต่ตามรูปในหนังสือเท่านั้น เนื้อวัวควายตัวผม และสมาชิกในบ้านไม่มีใครกิน ควายวัวกันเลย สำหรับผมเมื่อตอนหนุ่มๆก็กิน และมาตัดสินใจเลิก แม่มักพูดว่ามันเป็นสัตว์ให้คุณ ไม่สมควรจะไปกินมัน ให้นึกได้ว่าข้าวที่เรากินทุกวันนี้มาจากแรงงานของควายวัวที่ลากคันไถ ลากเกวียนบรรทุกข้าว เป็นสัตว์ที่มีบุญคุณแก่เรามาก พอเลิกกินเนื้อควายเนื้อวัว ก็รู้สึกว่าระดับจิตใจสูงขึ้น มีกุศลเกิดขึ้น เมื่อเราไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ใหญ่ที่ให้คุณ เรามีโปรตีนจากเนื้อสัตว์อื่นๆให้เลือกอีกตั้งหลายอย่าง ผมมีเรื่องเล่าแนวกฎแห่งกรรมหรือกรรมลิขิต แนวเดียวกันนี้ดังนี้ครับ เมื่อปีพ.ศ. 2490 หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงใหม่ๆ เมื่อปีพ.ศ. 2488 ริ้วรอยของความทุกข์ยากปรากฏแก่ผู้คนทุกหย่อมหญ้า โดยเฉพาะเมืองสุพรรณ ที่กลายเป็นดินแดนไอ้เสืออาวา ปล้นฆ่าเป็นว่าเล่น เป็นยุคของผู้มีอิทธิพลบ้านป่าเมืองเถื่อน เศรษฐกิจตกต่ำ ภัยจากธรรมชาติฝนไม่ตก แห้งแล้ง ท้องทุ่งต้นหญ้าแห้งกรอบ หนองน้ำดินแตกระแหง ซ้ำร้ายยังมีไข้ทรพิษ หรือที่เรียกกันว่าฝีดาษระบาด และโรคหากินวัวควายระบาด เรียกว่าประชาชนโดนเคราะห์กรรมซ้ำหนักเข้าให้อีกแทบทุกบ้าน ที่จะต้องมีวัวควายตายด้วยโรคระบาด ตัวเดียวบ้าง สองตัวบ้าง บางบ้านตายยกคอก คือตายเรียบ เจ้าของก็ได้แต่นั่งกอดเข่าน้ำตาตก สมัยนั้นยังต้องอาศัยวัวควายในการทำนา ขาดเสียก็ทำไม่ได้ วัวควายบ้านไหนตาย เขาจะลอกเอาหนัง ชำแหละเอาเนื้อจ่ายแจกแบ่งกันกิน ไม่มีการซื้อขาย พอเหลือก็ใส่เกลือตากแห้งเอาไว้กินต่อ บางบ้านวัวควายตายมากๆคือตายบ่อย ชำแหละไม่ไหว จึงประกาศว่าใครอยากกินเนื้อก็มาถือเอาเถอะ เอาหนังไว้ให้เจ้าของก็แล้วกัน เพราะว่าขายได้ มีคนในตลาดบางลี่รับซื้อไม่อั้น แต่ชาวบ้านคือชนก ตำบลศรีสำราญอำเภอสองพี่น้อง เขาเอาหนังวัวควายไปถวายหลวงปู่อิน เจ้าอาวาสวัดคือชนก ท่านรอรับบริจาคอยู่เพื่อเอาไปเคี่ยวจนเหนียวเป็นกาว ผสมทรายสร้างโบสถ์แทนปูนซีเมนต์ ปัจจุบันโบสถ์ห้องนี้ก็ยังอยู่ดี ที่บ้านนายกล่อมนางดีมีลูกชื่อนายวิง มีควายอยู่2ตัว ไอ้กางกับอีเก ตัวผู้ชื่อไอ้กางเพราะตั้งชื่อตามลักษณะเขาที่กาง ส่วนตัวเมียตั้งชื่อตามลักษณะเขาเก คือปลายเขาทั้งสองข้าง เกชี้ลง ก็เลยเรียกมันว่าอีเก ตัวเมียให้ลูกมา2ตัว มีคนขอซื้อไปเลี้ยงใช้งาน เคราะห์ร้ายเช่นเดียวกับชาวบ้าน เมื่ออีเกตายด้วยโรคระบาด สองผัวเมียถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยสุดอาลัย ไม่คิดจะกินเนื้อ บอกชาวบ้าน ใครอยากได้ก็มาถือเอาเนื้อไปกิน เอาหนังไว้ จะเอาไปถวายหลวงปู่อินวัดคือชนก ซึ่งก็เป็นไปตามนั้น ชาวบ้านมาถลกหนังถือเอาเนื้อไป เหลือแต่กระดูกกับหนัง คือเอาเนื้อไม่เอากระดูกเอาหนังไว้ให้ตามเจ้าของสั่ง ยังไม่ทันหายจากเศร้าต่อจากการจากไปของอีเก ที่เรียกว่าเช็ดน้ำตายังไม่ทันแห้ง ไอ้กางก็มีอันล้มป่วยด้วยโรคระบาด มีอาการขี้ไหลนอนสมรอวันตายอีกตัว ตาดีแกเป็นหมอกลางบ้าน รักษาโรคด้วยสมุนไพรตามตำรับแผนโบราณ ชาวบ้านพอได้พึ่งแก สมัยนั้นการแพทย์แผนใหม่ยังไปไม่ถึง แกเอายามากรอกให้ไอ้กาง จะเป็นด้วยสรรพคุณยาของตาดีหรือเปล่าไม่ทราบ ไอ้กางจึงยังไม่สิ้นลม นอนหายใจรวยรินมาหลายวัน ตลอดเวลาที่ไอ้กางป่วยรอวันตายตามอีเกอยู่นั้น เจ้าของก็คือนายกล่อม กินน้ำตาลเมาบ้านตาช่ำ เมาเช้าเมาเย็น มีใหญ่ดีที่นางดีจะห้ามปรามให้เผาๆลงบ้างก็ไม่ฟัง กระเมาหนัก สมัยนั้นน้ำตาลเมากระบอกละ10 สตางค์ ไม่มีเงินก็ขอกินฟรียังได้ น้ำใจเพื่อนบ้านมีให้กันอยู่แล้ว บ่อยครั้งยามเมาแกจะเดินมาดูไอ้กาง พูดด้วยเสียงเมาว่า ไอ้กางเอ๋ย เมื่อไหร่มึงจะตายตามอีเกเสียทีวะ กูรำคาญลูกตาเต็มทีแล้ว เดี๋ยวกูก็ช่วยมึงให้ตามอีเกไปไวๆหรอก พูดพลางขยับมีดเหน็บที่เอวไปมา ตาจ้องทะมึงถึงทำท่าเอาจริง ผู้เป็นเมียเห็นเข้าก็ด่าเอ็ดอึง นายกล่อมจึงเดินผะหนีไป ควายคู่ทุกข์คู่ยาก เคยอาศัยแรงมันลากคันไถลากเกวียนตายไปตัว เหลือกำลังจะตายอีกตัว สร้างความเศร้าและทุกข์ใจแก่สามพ่อแม่ลูกอย่างยิ่ง โดยเฉพาะนางดี ดูเหมือนจะทุกข์ใจมากกว่าใคร ไหนจะเรื่องควาย ไหนจะผัวเมาน้ำตาลเมาหัวราน้ำทุกวัน และยังทำท่าจะฆ่าไอ้กลางที่นอนซมเสียอีก ส่วนลูกชายคือนายวิง ติดสาวชื่อกำไลคนละหมู่บ้าน ไม่ค่อยกลับบ้านสักเท่าไหร่ วันต่อมาหลังจากตาดีเอายามากรอกให้กลางตอนสายๆ นางดีกลับเข้าบ้านเอาตอนเย็นก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อเห็นไอ้กลางนอนตายซึ่งไม่ใช่การตายธรรมดา ที่คอมีรอยถูกเชือดด้วยของมีคม เลือดนองส่งกลิ่นคาวคลุ้ง นางถึงกับร่ำไห้อาลัย สงสาร ใครทำไอ้กลางเอ๋ย ใครเชือดคอเอง จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ผัวกู เดินขึ้นบ้านไม่เจอผัว คิดว่าคงเมาอยู่บ้านตาฉ่ำน้ำตาลเมานั่นแหละ ขอให้มันตายตามอีเกไอ้กลางไปเสียเร็วๆ นรกแท้ๆ เหตุการณ์ไอ้กลางตายได้3 วัน นายกล่อมก็ตายตอนกลับจากบ้านตาฉ่ำ ที่คอมีมีดของตัวเองปักคาอยู่ คงไม่คิดฆ่าด้วยการแทงคอตัวเองตาย น่าจะถือมีดกวัดแกว่งแล้วล้มลง มีดปักคอตัวเองตาย ใครๆว่านี่ไงเวรกรรมตามทันในกล่อมแล้ว มันทันใจเหลือเกิน ปาปานัง อาการนังสุขัง การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเหตุให้พบแต่ความสุข